อันว่าภิกษุทั้งหลายไม่อาจแล้วเพื่ออันดำเนินไปสู่ถนนนั้น อันว่าพระศาสดาทรงทราบแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นได้เสด็จไปแล้วในที่นั้น อันว่ามารดาของนางกานาถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดา ยังพระศาสดาให้ประทับนั่งแล้วบนอาสนะอันตนปูลาดแล้ว ได้ถวายแล้วซึ่งข้าวต้มและของอันบุคคลพึงเคี้ยว อันว่าพระศาสดามีอาหารอันบุคคลพึงบริโภคในเวลาเช้าอันทรงกระทำแล้วตรัสถามแล้วว่า อันว่านางกานาไปแล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่ามารดาของนางกานากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่านางกานานั่นเห็นแล้วซึ่งพระองค์ ผู้เป็นคนเก้อเป็นแล้วยืนร้องไห้อยู่แล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าอันว่านางกานานั่นเห็นแล้วซึ่งเราผู้เป็นคนเก้อเป็นแล้วยืนร้องไห้อยู่แล้วเพราะเหตุไรดังนี้ อันว่ามารดาของนางกานากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่านางกานานั่นย่อมด่าย่อมปริพาทซึ่งภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น อันว่านางกานานั้นเห็นแล้วซึ่งพระองค์เป็นคนเก้อเป็นยืนร้องไห้อยู่แล้วดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดา ทรงยังมารดาของนางกานาให้ร้องเรียกแล้วซึ่งนางกานานั้นตรัสถามแล้วว่าแน่กานา อันว่าเธอเห็นแล้วซึ่งเราผู้เป็นคนเก้อเป็นแอบแล้วร้องไห้อยู่เพราะเหตุไรดังนี้ ครั้งนั้นอันว่ามารดาของนางกานานั้นกราบทูลแล้วซึ่งกิริยาอันนางกานานั้นกระทำแล้ว ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับมารดาของนางกานานั้นว่า ดูก่อนแม่ของนางกานา ก็อันว่าสาวกทั้งหลายของเรารับแล้วซึ่งวัตถุอันอันเธอถวายแล้วหรือว่ารับแล้วซึ่งวัตถุอันอันเธอไม่ถวายแล้วดังนี้ อันว่ามารดาของนางกานากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าสาวกทั้งหลายของพระองค์รับแล้วซึ่งวัตถุอันอันหม่อมฉันถวายแล้ว ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าถ้าว่าอันว่าสาวกทั้งหลายของเราเที่ยวไปอยู่เพื่อบิณฑะถึงแล้วซึ่งประตูแห่งเรือนของเธอรับแล้วซึ่งวัตถุอันอันเธอถวายแล้วไซ อันว่าโทษของสาวกทั้งหลายเหล่านั้นอย่างไรดังนี้ อันว่ามารดาของนางกานากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าโทษของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายย่อมไม่มี อันว่าโทษของนางกานานั้นนั่นเทียวมีอยู่ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกะนางกานาว่าดูก่อนกานาได้ยินว่าอันว่าสาวกทั้งหลายของเราเที่ยวไปอยู่เพื่อบิณฑะมาแล้วสู่ประตูแห่งเรือนนี้ ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าขนมทั้งหลายอันมารดาของเธอถวายแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าโทษชื่ออะไรจักมีแก่สาวกทั้งหลายของเราในเรื่องนี้ดังนี้ อันว่านางกานากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าโทษของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายย่อมไม่มีอันว่าโทษของหม่อมฉันนั่นเทียมมีอยู่ดังนี้ อันว่านางกานานั้นถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดายังพระศาสดาให้อดโทษแล้ว ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับแก่นางกานานั้นอันว่านางกานานั้นบรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผลอันว่าพระศาสดาเสด็จลุกขึ้นแล้วจากอาสนะเสด็จไปอยู่สู่วิหารได้เสด็จดำเนินไปแล้วโดยเนินแห่งพระราชา อันว่าพระราชาทรงเห็นแล้วตรัสถามแล้วว่า แน่พนายอันว่าพระสมณะนั้นราวกับอันว่าพระศาสดาดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพระเจ้าข้าอันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้ว ทรงส่งไปแล้วด้วยพระดำรัสว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจงไปจงกราบทูลซึ่งความเป็นคืออันมา แล้วถวายบังคมแห่งเราดังนี้